สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาสองห้าหกแปด มาเบิ่งผล เมื่อวันจันทร์พี่น้อง เมื่อวันจันทร์เลขมันออก ห้าหนึ่งหนึ่ง เลขล่างนี่คือ เลขล่างแปดห้าได้พี่น้องเด้อ หลักฐาน บ่แม่นหลักฐานพี่น้องผล ส่วนหลักฐานนั้น คนฝั่งโขงนั่นมือวันนั้น เมื่อวันศุกร์บัดเข่าหกแปดเนาะพี่น้อง มันได้บัดหลุด ป๊าดพี่น้อง บ่เคยเห็นเลขคนฝั่งโขง หลุดคักหลุดแน่พี่น้องเลขห้าโตบ่มีจักโตบอกดู เลขวิ่นห้าโตบ่มีจักโตเงือดบ่พี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์ แต่เพิ่นให้มานี่ แต่คนฝั่งโขงให้เลขมานี่ เลขวิ่นห้าตัวบ่มีเลยพี่น้อง บ่มีจักตัวเลยเลขวิ่นห้าตัว เป็นประเป็นประวัติศาสตร์เลย ปีหกแปดเนี่ย เลขหนึ่งเลขห้าเลขแปด บ่มีจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่นหาตัวมาขาดคักขาดแน่แท้ ไปแบบบ่มีเยื่อใยเลยเนาะ ตัดบัวก็ยังว่ามีเยื่อใยเนี่ยอันนี้ยังบ่มี เลขหาตัวบ่มีจักตัวเงือดเด้ บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นจักเที่ยมึงเนี่ย หนึ่ง ห้าแปดเลขสามตัวนี่บ่มีจักตัว เอาให้ว่าหลุดเด้อพี่น้องเด้อ หลุดก็คือหลุดแหละมีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งความ เมื่อวันศุกร์บัดเข้า หกแปดอยู่เด้ เอาเลขมีเข้ามีหลุดพี่น้อง วันศุกร์เข้า วันจันทร์หลุด บ่ต่อเนื่องบ่เบิ่นเลย เลขวินพี่น้องเลขวิน เลขวิน แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด เลขวินหาตัวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้อันนี้นะทุ่งนาคู่ ลงมาพูดแล้วก็เอาเนี่ยกับมึงไปอย่าง มึงมาจะใส่ ไปจริง เอาเกาเฮียนไหม ใช่ ไปจีบ ไม่ได้ไป มึงกินมาเนี่ยทอดไข่มึงกิน
วิ่งบนล่าง
ไปไปบอกบอก บอกเคยมี ไปยืด มองกินเลย
แปด แปดกับหนึ่ง เน้นแปดเด้อพี่น้องเด้อ เด่นแปด
ต้องกินแล้วพ่อกินแกงปลา แล้วจม
หนึ่งสี่เลขหนึ่งได้พี่น้องได้ประมาณเลขเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งหก เลขหนึ่งเจ็ดนี่บ่นั่นเนาะ เลขหนึ่งเจ็ดบ่เห็นมาจักเที่ย เลขหนึ่งเจ็ดเป็นเลขอีหยังคือบ่เห็นเลขเล่าออกจักเที่ย เสียงโคกสนั่นปั้นพื้นบาดนี้ แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด เพิ่นที่จับคู่ให้ซ้ำนี่ได้พี่น้อง ถ้าพี่น้องมัก สี่หกสี่เจ็ดนี่ก็จัดได้เด้อ หรือว่าแปดหนึ่งนี่ก็จัดได้ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่ ส่วนเลขสามตัว ห้า แปดสี่ เก้า หนึ่ง สี่ บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาจับเอาได้อพี่น้องเด้อ สี่หกสี่เจ็ดนี่แหละ เนาะ หรือว่าแปดหนึ่งนี่ ส่วนตัวเน้นเพิ่นเน้น แปดสี่ แล้วก็หนึ่งสี่ นี่แหละตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่น อ่ะพี่น้องมาทวนกันอีกรอบ วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาสองห้าหกแปดให้เล่าคนฝั่งโขงมื้อแรกในสองทุ่มครึ่ง เลขวิ่งของเพิ่นแปดหนึ่งสี่หกเจ็ดเพิ่นให้วิ่งแปดกับ หนึ่งเพิ่นเน้นที่แปดล่องหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดเพิ่นเน้นที่ หนึ่งสี่แปดสี่เด้อพี่น้องเด้อส่วนเลขสามตัวนี่มัน ห้าแปดสี่เก้าหนึ่งสี่พี่น้องแคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งมามาเข้ากับผ่าน ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะขอบคุณคนฝั่งโขงหลายๆครับผมเอาโชคหมานกันเมื่อแรกนี่ เฮงๆรวยๆกัน นะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เงินไหลนองทองไหลมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม